ก่อนอื่นต้องขอแสดงความเสียใจกับน้องทหารนะครับที่ไปเหยียบกับระเบิดที่ เนิน350ปราสาทตาควายทำให้เราต้องได้รับบาดเจ็บสาหัสพิการไปอีกหนึ่งท่าน โอ้ยเมื่อไหร่มันจะ จัดการกับไอ้เขมรระยำนี่ได้สักที นะครับ บางคนอาจจะสงสัยว่า ก็รู้ว่ามันฝังกับระเบิดอยู่แล้วเนี่ยจะไปเดินลาดตระเวนทำไมมันมีความจำเป็นต้องเดินลาดตระเวนเพื่อรักษา อธิปไตยของเราเพื่อรักษาดินแดนเราเพื่อตรวจสอบว่าทหารเขมรมันจะแอบลักลอบเข้ามาไหม นะครับ แต่มันก็มีช่วงจังหวะกลางคืนนะครับที่ มันเป็นพื้นที่เป็นป่าเป็นเขานะครับมันก็แอบมาวางกับระเบิดมันก็มาแอบสังเกตเราว่าเราเดินไปตรงไหนนะครับมันก็แอบมาวางตรงนั้น ผมถึงกราบเรียน ท่านแม่ทัพภาคที่สอง พี่น้องทหารหาร เข้ามายิงแม่นเลยครับ ถ้าเข้ามาแอบยิงแม่นเลยครับ อย่างที่ผมกราบเรียนนะครับ ใช้ไรเฟิล.22 CZ ก็ได้ใส่ท่อเก็บเสียงหรือจะเป็น M16 ก็ได้ใส่ท่อเก็บเสียงเนี่ยเพี้ยเข้าไปเนี่ยเอาให้อยู่เอาให้สุดอยู่ในเขตเราแล้วเราก็ทำการจับกุมตัวแล้วก็รายงานเหตุปะทะมานะครับรายงานเหตุปะทะมาว่า พบกองกำลังต่างชาติลุกล้ำอธิปไตยเข้ามาจะทำการลอบวางกับระเบิด ไม่งั้นมันไม่เข็ดละครับ เผลอมันก็แอบมาวางเผลอมันก็แอบมาวาง นะฮะ ผมรู้ท่านแม่ทัพภาคที่สองกับกองกำลังของกองทัพภาคที่สองเด็ดขาดและเข้มแข็งอยู่แล้วครับ ไม่งั้นเราจะสูญเสียลูกน้องเราอีกกี่คนก็ไม่รู้นะครับเด็กมันก็มีความจำเป็นที่จะต้องออกไปเดินลาดตระเวน นะครับแต่ที่ ถ้าเราเด็ดขาดเนี่ย ผมว่ามันก็จะไม่กล้ามาวางนะครับมันก็จะไม่กล้ามาวางนะครับ และเล่นกับโจรเนี่ยเล่นกับ เขมรเนี่ย มันแอบมาฝังกับระเบิดกับเรา ไม่สนใจอนุสัญญาออตตาวาเลยนะครับ ทั่วโลกเขาก็รับรู้อยู่แล้ว แต่เราจะป้องกันได้ยังไงอ่ะ ผมว่า มีความจำเป็นจะต้องวาง flare ก็วาง นะครับวาง flare มันก็แค่เตือนให้รู้ เราก็มีกล้องตรวจจับความร้อนกล้องกลางคืนมันก็มีอยู่แล้วแต่คนมันก็อาจจะมีพลาดบ้างเผลอหลับบ้างอะไรบ้างเป็นธรรมดา ถ้าเป็นผมนะ ผมวางกับ จันห้าวไม่ใช่จันห้าวแบบชาวบ้านใช้นะ จันห้าวทำจากกระสุนลูกซองนะครับ ทำจากกระสุนลูกซองนะครับ เอาท่อประปามานะครับเอาท่อประปามาที่มันใส่กระสุนลูกซองได้พอดีนะเอาเกลียวปิดไปแล้วเจาะรูตรงกลาง ใช้ตะปูนิ้วหนึ่งตัดเฉลียงหน่อยนะครับ ตัวลั่นไกก็ใช้กับดักหนูดัดแปลง ซึ่งผมคิดว่า น้องๆทหารทำได้อยู่แล้ว ดักแม่นครับมันแอบย่องเข้ามาวางกับมึงก็มาเจอจันห้าวกูนะครับ จะได้รับบาดเจ็บสาหัสและเราก็ทำการจับกุมตัวมาดำเนินคดีตามกฎหมายไทยนะครับ ตรงนั้นเป็นการประกาศใช้กฎอัยการศึกอยู่แล้วนะครับ เล่นกับคนอย่างนี้มันก็ต้องเป็นสุภาพบุรุษไม่ได้หรอกครับไม่งั้นเราก็จะสูญเสียนะ มันสะท้อนใจทุกทีเลยน้องๆทหารได้รับบาดเจ็บสาหัสหรือเสียชีวิตเนี่ยนะครับ ขอแสดงความเสียใจครับน้องเป็นวีรบุรุษนะครับปฏิบัติหน้าที่เพื่อรักษาอธิปไตยของประเทศไทยนะครับ นักรบ ต้องยอมกลืนเลือด เจ็บก็ต้องทน ใครจะชมจะด่าก็ต้องทนนะครับ กองทัพภาคที่2เขาทำเข้มแข็งอยู่แล้วครับ เดี๋ยวถ้ากวนตีนมากๆอย่างเงี้ยเที่ยวที่แล้วเขมรมึงโดนไปเนี่ย ทหารไทยเหยียบกับระเบิดขาขาดคนแรกก็พอทนเราล้อมปราสาทตาเมืองธมพอขาขาดคนที่สองเขมรแม่นไม่พอใจเราล้อมปราสาทตาเมืองธมมันเปิดเกมยิงเราก่อน เราก็โต้ตอบ นะครับ ด้วยความเฉียบขาด ตามหลักสากลนะครับ มันก็ช้ำมาถึงทุกวันนี้ไม่ใช่เราช้ำนะเขมรช้ำนะครับเราก็มีสูญเสียบ้างแต่สูญเสียน้อยกว่ามัน น้อยกว่ามัน หลายเท่า ตัวเลขของกัมพูชาที่สูญเสียในการปะทะกันครั้งนั้นเนี่ยยังไม่ยอมบอกทุกวันนี้ยังไม่ยอมแจ้งตัวเลขนะครับ ประธานาธิบดีสหรัฐ บอกว่าประมาณ 2,000 เราคาดว่าประมาณ 6,000 กว่าคนแม่ทัพภาค 2ประเมินต่ำๆว่าประมาณ 3,000 คนนะครับ แต่นับตรวจนับจำนวนผู้สูญเสียไม่ไปรายงานตัวต้นสังกัดเนี่ยประมาณ 6,000 กว่าคน นะครับ ไอ้ฮุนเซนมันบ้าแล้วแต่ทหาร เขมรที่อยู่แนวชายแดนเนี่ยอยู่ว่างกลางคืนเนี่ยมันอยู่ประจันตรงปราสาทตาควายอยู่ว่างมันก็แอบวางกับระเบิด แอบวางกับระเบิดเพื่อจะลอบสังหารเรา นะครับ มันอาจจะอ้างว่าวางเพื่อป้องกันตัวมันกันทหารไทยจะบุกไปโจมตีมันนะครับ ถ้ามันล้ำเข้ามายิงแม่นเลยครับ นะครับยิงเลยครับ นะครับมันจะได้รบกันอีกรอบนึงนะฮะมันจะได้รบกันอีกรอบนึงนะครับ คุยกับไอ้พวกนี้มันคุยไม่รู้เรื่องหรอกครับ เอามาเขตกองทัพภาคที่1บ้าง ที่บ้านหนองจาน ตอนนี้เหนื่อยชาวบ้านแล้วชาวบ้านต้องระดมมวลชนไปด่ากับ ประชาชนชาวกัมพูชา ทาง ทหารตำรวจต้องเอาเครื่องแอร์แรปไปนะครับเครื่อง ลำโพงอะเครื่องลำโพงเปล่งเสียงแหลมๆวี ไปนะฮะ เพื่อให้มัน แสบแก้วหู อันนี้ทำตามหลักสากลนะครับทำตามหลักสากลนะครับไอ้เครื่องนี้นะครับ แต่เดี๋ยวเขมรมันก็หาทางแก้ได้ครับไอ้เครื่องแอร์แรปเนี่ยนะครับ คนไทยบ้านนอกไม่รู้จักหรอกครับแต่พวกเคยไปม็อบอยู่ในกรุงเทพนี่จะรู้จักนะครับตำรวจเคยเอาไปใช้เรื่อยนะครับ เปิดเสียงคลื่นความถี่สูงดังวี เข้าไปให้มันปวดแก้วหูนะครับปวดแก้วหู ปวดแก้วหูแล้วมันจะทนไม่ได้จะถอยไปเดี๋ยวมันก็หาทางแก้ได้นะครับ หาทางแก้ได้ มันก็เล่นชักกระเยาะกันอยู่อย่างเงี้ย มันก็จะไม่จบครับ ก่อนอื่นต้องขอขอบคุณเสทบนะครับ เสทบ เสทบนี่ใหญ่กว่าแม่ทัพภาคที่1นะครับ คือ คนที่เป็นแม่ทัพเนี่ยถ้าจะขึ้นไปก็จะเป็นผู้ช่วยผู้บัญชาการทหารบกเหรอ แล้วก็หรือจะเป็นเสทบนะครับ เสนาธิการทหารบกนะครับ เมื่อวานเสทบไป นะครับ ได้รับคำสั่งจากผู้บังคับบัญชานะครับท่านออกไปแสดงบทบาท แล้วก็อีกคนที่ผมประทับใจนะผู้พันเบิร์ต ผู้พันเบิร์ตนะครับที่แสดง หนังสุริโยไทยเป็นสมเด็จพระนเรศวรเนี่ยนะครับ พูดได้ประทับใจ เสทบบอกว่า เราจะต้องยึดเอาเส้นน้ำเงินมาให้ได้เส้นน้ำเงินคือเส้นที่เราขีดว่าเขตแดนไทยไป1 ต่อ 50,000ไปถึงเส้นสีน้ำเงิน กูจะต้องเอาเส้นสีน้ำเงินคืนมาให้ได้ ไอ้เขมรมันก็ขีดแผนที่1 ต่อ 200,000เป็นเส้นแดงล้ำเข้ามาในเขตไทย เราไม่ยอมกัน แต่ไอ้จุดที่มีปัญหาคือแม้แต่เขมรแม่นบอกว่าเส้นสีแดงของมันนะไอ้หมู่บ้านสามเหลี่ยม ตรงที่กันเป็นศูนย์อพยพเก่าเนี่ย มันก็มายึดถือครอบครองเขาไว้แถมแม่นหัวหมออีก เสือกบอกว่าประเทศไทยมีกฎหมายมึงก็ยอมรับกติกาบ้าง ขนาดที่ดินมีโฉนดครอบครองปรปักษ์10 ปีก็เป็นของเขาแล้ว ก็คุณเป็นคนต่างชาติอันนี้กฎหมายเขาใช้สำหรับในประเทศไทยนะครับคุณเป็นคนต่างชาติ ถ้าเขมรเข้ามายึดครองตรงนี้ แล้วก็มาอ้างสิทธิกฎหมายไทยนี่ก็ไม่รู้จะว่าอย่างไงแล้วนะครับ ก็ขอบคุณเสทบ กับผู้พันเบิร์ตนะ แสดงบทบาทได้ดี